หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการไจ้ไค่เล่าเจ้าวันนี้ประกันกับจุ้งจางเหมือนเดิมหลังครบธงชาติของวันศุกร์สุดสัปดาห์และเป็นศุกร์ส่งท้ายของเดือนตุลาคมเจ้าสิบแปดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารายงานตัวที่นี้พร้อมกันกับโครงการโฆษณาสีขาวเปื้อเจ้าเจียงใหม่เจ้า สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโตโยต้าเชียงใหม่โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณจุ้งรายงานตัวพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีร่วมลิงก์สัญญาณกว่าสามสิบสถานีในจังหวัดเชียงใหม่และแฮมสองสถานีที่จังหวัดลำพูนขอบพระคุณงามๆกันเลยนะเจ้าและพลาดมาได้คุณผู้ฟังที่ติดตามกันอยู่บอกว่าจะเป็นจากตังหน้าปัดวิทยุกาว่าการชมไลฟ์ในประเดี๋ยวนี้นะเจ้าตักเอิญกันเข้ามาสนั่นปันปืนแม้จุ้งจะบริหารแบบเรียลไทม์ตอนนี้เดี๋ยวน้องแอดมินตอบให้เอิญเฮอสำคัญก็แบบพอหลายจอไปหน่อยก็ระวังเจ้าเมาหัวเวินเวินกันของแต่วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะเจ้าข้องเกี่ยวกันกับสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสโตรกเจ้ามันเป็นไอยังสโตรกเนี่ยนะมีเฉลยมีคำตอบและก็มีวิธีการป้องกันเจ้าวันนี้มีเรื่องราวดีๆสุดยอดกันเลยเนาะและแน่นอนเจ้าในช่วงเวลานี้ยังคงมีข่าวสารสามข่าวสารที่น่าสนใจบอกว่าจะเป็นข่าวบิดเบือนข่าวปลอมข่าวแตะแยกแยะกันให้ออกแล้วเรียบร้อยอันใดควรเชื่อบ่ควรเชื่ออันใดควรแชร์บ่ควรแชร์อันใดที่เฮาหูเต้าตันและอันใดที่เป็นประโยชน์นะเจ้าตอนนี้เฮาสามารถแยกแยะกันได้แล้วเรียบร้อยบ่ต้องสงสัยนะเจ้าจุ้งใส่เสื้อไปเลยมาแหมละเกาวันนี้ <laughs> มันบัดตันเมืองบัดตันแมงคุณผู้ฟังเจ้าหัวปู้สโยยังโป้ยาคืนนี่ประเดี๋ยวนี้นะสึงสั่งหนึ่งนางเนาะเอาเป็นว่าภาพลักษณ์มันเป็นเรื่องของภายนอกเจ้าแต่ว่าสิ่งที่จุงกำลังจะใส่ให้คุณผู้ฟังตอนนี้ก็คือเรื่องราวของสุขภาพที่สุดยอดกันของแต่มาข่าวแรกกันเลยดีกว่าเจ้าคุณผู้ฟังกับข่าวที่บอกว่าการหายใจ เข้าเลิกๆผ่อนลมหายใจออกเลิกๆจะอี้นะจะช่วยให้สุขภาพดีและอายุยืนเจ้าเอาละมีกรณีของผู้โพสต์ข้อความระบุว่าการหายใจเข้าจ้าๆเลิกๆนะเจ้าแล้วก็การผ่อนลมหายใจออกยาวๆจะช่วยให้สุขภาพดีแล้วก็อายุยืนเจ้าตั้งสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเปิ้นก่อกวดสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงว่าอัตราการหายใจขณะพักของคนใหญ่เฮาปกติเนี่ยนะเจ้าจะอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบเตื้อต่อนาทีในขณะที่ออกกำลังกายอัตราการหายใจเฮาก็จะโวยขึ้นหรือว่าในภาวะเคร่งเครียดเฮาก็จะหายใจโวยแล้วก็หายใจตื้นแบบหายใจแบบ อยากคุณผู้ฟังเจ้าแล้วเฮารู้สึกอิดนะเนาะก็เลยเนี่ยคืออากาศนะเจ้าเข้าสู่ปอดได้น้อยลงทีนี้ การฝึกลมหายใจเข้าเข้าเลิกๆพอลมหายใจออกจ้าๆนะเจ้าโดยใจกล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ยจะช่วยให้อากาศเข้าสู่ปอดได้มากขึ้นเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้กับเลือดจึงให้อัตราการหายใจจ้าลงอัตราการเต้นของหัวใจก็จ้าลงความดันเลือดก็ลดลงแล้วก็ช่วยลดความเครียดกันได้ทีนี้การฝึกหายใจเปิ้นบอกว่าให้นั่งเติกเซิงนะเจ้าที่เก้าอี้เนาะแบบสบายๆหรือว่าแล้วก็ประสานมือไว้ที่หน้าท้องนะเจ้าเอาแต่ละปากก็ขี้ปุ่มมาเดี๋ยวนี้หายใจเข้าเลิกๆแล้วให้หูสึกว่าตอนหายใจเข้านะเจ้าคุณผู้ฟังขี้ปุ่มจะปองออกอีเด้อแล้วก็เวลาหายใจออกเนี่ยนะเจ้าขี้ปุ่มเขาก็จะแวบลงไปเนี่ยจะเอี้ยนะเจ้าวันละประมาณ สามถึงสี่ เตื้อทีนี้ก็จะ เวลาผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังการฝึกหายใจที่ถูกต้องจะสามารถลดอาการอิดได้ตัวอ่ะลองกอยคุณผู้ฟังเจ้าอืมทีนี้เนี่ยเปิ้นบอกว่าทีนี้พอมีการโพสต์แล้วก็แชร์ต่อนะเปิ้นก็เลยบอกว่า บทสรุปของเรื่องเนี้ยการฝึกลมหายใจหายใจเข้าจ้าๆแล้วก็เลิกๆเนี่ยนะเจ้าจะช่วยให้อัตราการหายใจอ่ะจ้าลงอัตราการเต้นของหัวใจอ่ะจ้าลงความดันเลือดก็ลดลงช่วยลดความเครียดได้แต่ยังบ่ได้มีข้อมูลว่าจะช่วยให้สุขภาพดีแล้วก็อายุยืนถามว่าเรื่องราวของการฝึกลมหายใจเนี่ยดีก็ดีสุดยอดจะอีเลยเจ้าแต่บ่ดีเชื่อว่าอ๋อแค่หายใจก็สุขภาพดีแล้วก็อายุยืนแล้วกะมันต้องยี่อย่างอย่างอื่นละหน่อเนาะมันต้องไปออกกำลังกายละบ่ต้องไปหาหมอละอีก็บ่ใจนะคุณผู้ฟังเจ้ามันคือมันบิดเบือนไปหน่อยเพราะฉะนั้นถามว่าการหายใจเข้าจ้าๆและหายใจออกเลิกๆเก๋เจ้าช่วยให้กู้อันปัญญาดีขึ้นส่วนหนึ่งแต่ว่ากู้อันปัญญาก็จะต้องมาเอ่อเปิ้นฮ้องว่าอย่างประกอบกันหลายสิ่งอย่างเพื่อจะช่วยให้เฮาสุขภาพดีแล้วก็อายุยืนตึงอาหารออกกำลังกายการพักผ่อนแล้วก็การใช้ชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นเราฝากกันเอาไว้ตัว <sighs> เพราะแต่ว่าดีอู้หลับๆนี่ก็อีกก็ <laughs> จุ้งก็จะบ่มีออกซิเจนเข้าไปในปอดไอ้เนาะอ่ะแต่กี้นี่ข่าวบิดเบือนมาถึงข่าวนี้ ผลิตภัณฑ์ มันเขียนว่า อาร์ เอ เอส วาย เอ เอ็น รัสยันอีเนาะแม่นแม่นหัวเด้อ มันเป็นยาแคปซูลเจ้าผสมสมุนไพร ผสมดีบัวดีบัวอีวะช่วยบำรุงหายใจขยายหลอดเลือดแล้วก็บำรุงกำลังลดอาการอิดหอบอ้าวแต่ก็ว่าบ่แต่ กรณีมีคำแนะนำระบุว่าผลิตภัณฑ์รัสยันอ่ายาแคปซูลสมุนไพรผสมดีบัวช่วยบำรุงหัวใจขยายหลอดเลือดบำรุงกำลังลดอาการหอบอิดตั้งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเปิ้นก็ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงว่าสืบค้นฐานข้อมูลของผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะเจ้าได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ปะว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรนี้ขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์ยาแผนไทยเนอะเจ้าแต่ภายใต้ข้อบ่งใจแก้ลมวิงเวียนบำรุงดวงจิตฮื้อจุ่มฮื้อจื้นบดีเอาสมุนไพรนี้มาใจช่วยบำรุงหัวใจขยายหลอดเลือดบำรุงกำลังลดอาการอิดหอบอันเนี้ยบ่สอดคล้องกันกับสรรพคุณที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้ดังนั้นแล้วก็เลยบ่แนะนำเพื่อใช้สมุนไพรตัวนี้เพื่อรักษาอาการตามกล่าวอ้าง บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือสมุนไพรเนี่ยนะเจ้าขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์ยาแผนไทยเนอะแต่ใจเป็นยาบำรุงหัวใจใจแก้ลมวิงเวียนทีนี้การเอาผลิตภัณฑ์สมุนไพรมารักษาอาการอย่างที่บอกกล่าวกันไปก็เลยบ่สอดคล้องกันกับสรรพคุณที่ขึ้นทะเบียนดังนั้นแล้วถามว่าเออกินได้ก่อนจงจ้าได้เจ้าแต่ว่าขอให้ใจให้ถูกตามที่บอกกล่าวกันไป แต่ว่าบ่ควรจะใจ เพราะว่าได้ยินโฆษณาว่าอันอีเด้อ ขอให้ตีตีแยงๆข้อมูลพอให้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือมึงต้องแชร์ละเจ้าคุณผู้ฟังหูเรื่องราวเหล่านี้มาก็เหมือนที่จุ้งบอกกุติ๊ดกุติ๊ดกุติ๊ดที่ผ่านมาเนี่ยว่าคือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมศึกษาพอผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมแล้วก็พอว่าตัวเก่าเปิงป้าจะใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้ก่อนนะเจ้าใส่บล็อกหูนักๆเนอะคุณผู้ฟังเจ้าใส่แว่นตากันหลายๆจันบ่ใช่ว่าหูหันไอ้หยังแล้วก็เจือไปหมดเนาะอ่ะฝากกันไว้ตัวแฮมหนึ่งเรื่องเจ้า เอ็ม อี เอ ขยายเวลาลงทะเบียนโครงการสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าห้าสิบหน่วยไฟฟรีถือและถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจนถึงสามสิบเอ็ดนี้แต่ก่อน เอ็ม อี เอ หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงนะเจ้าแจ้งผู้ใช้ไฟฟ้าที่ฮับสิทธิตามมาตรการก้าวไฟฟรีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยรายได้น้อยในประเดี๋ยวนี้ก็คือห้าสิบหน่วยฟรีแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเจ้านั่นก็คือเปิ้นจะช่วยเหลือก้าวไฟฟ้าที่บ่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนเพราะฉะนั้นที่มีความประสงค์จะขอฮับสิทธิ์ช่วยเหลือก้าวไฟฟ้านะเจ้าจะใหม่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยขอใจลงทะเบียนกับโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครที่ยังบ่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตือขาใจไปนะเจ้าคุณผู้ฟังเอ่อเอ้าลงทะเบียนถึงเมื่อใดเอ้าจุ้งปลืมปลามแล้วเจ้าตั้งแต่เดี๋ยวก่อนกันยาตุลา บ่เดี๋ยวนี้เดือนหยังเดือนตุลาคมถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกาก่อนถ้าจงจำบ่ผิดหรือว่าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคุณผู้ฟังไปพอกันให้ดีนะเจ้าไผ่ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะส่วนไผ่ที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยกวดสอบสิทธิ์ตัวเก่าว่าลงทะเบียนผ่านก่อ ต่อไปก็จะเป็นการกดสอบสิทธิ์แล้วก็จะเป็นการยืนยันตัวตนในที่สุดบัดเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเข้าไปในแอปพลิเคชันและ Object Application เว็บไซต์กะเนาะเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไปกดสอบเพราะว่าเฮาเฮาได้ลงทะเบียนแล้วละกาไผ่ขาดตกบกพร่องอะไรอย่างไอ้นะเจ้าเนาะทีนี้ เพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้าได้กวดสอบข้อมูลอยู่ตอนนี้ขจายลงทะเบียนเหี่ยให้เรียบร้อยและจะมีการดำเนินการในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพราะฉะนั้นไผ่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเตื้อไปลงทะเบียนแล้วก็การใช้ไฟห้าสิบหน่วยแรกคือการใช้ไฟประหยัดอะอย่างใดเหี่ยรัฐก็ให้ฟรีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเกินไปหั่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องจ่ายตามตัวบทกฎหมายกันไปเนาะคุณผู้ฟังอันนี้เอิ้นกันไว้ตัวอันนี้เป็นข่าวแต่นะเจ้าส่วนข่าวผลิตภัณฑ์เอ่อ เรสแยน ยาแคปซูลสมุนไพรอันนี้ข่าวปลอมบ่ต้องแชร์ส่วนการหายใจเข้าลึกๆนี้ก็เป็นข่าวบิดเบือนบ่ต้องแชร์ฝากกันไว้ตัวเจ้าขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากจากจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนักๆเลยเนอะอ้าว ทีนี้มาถึงหนึ่งเรื่องนี้เจ้าค่อนข้างน่าสนใจโอ้เนี่ยบ่ดีลืมเนอะสายด่วนอย.นะหนึ่งห้าห้าหกนะเจ้าหนึ่งห้าห้าหกนี้เปิ้นบอกกล่าวแจ้งเอิ้นมาว่า เปิ้นบอกกล่าวแจ้งเอิ้นมาว่าอ่าไผตี้ต้องการที่จะชี้แจ้งว่ามีผลิตภัณฑ์บ่ถูกกฎหมายผลิตภัณฑ์ที่แอบอ้างโฆษณาโอ้อวดเกินแต่หรืออะไรอย่างต่างๆนักหนาปะป้านถ้าเราสามารถจะจัดการอะไรอย่างได้ก็ชี้แจ้งสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกดีกว่านะเจ้าและหลากหลายบริการของสายด่วนนี้ลองไปติดตามกันได้กับหกบริการหลักๆนี่บอกว่าจะเป็นร้องเรียนสอบถามเจ้าหน้าที่นะเจ้าห้าฟังข่าวเด่นๆประเด็นฮ้อนๆเนาะรวมเรื่องเด็ดผลิตภัณฑ์สุขภาพนะเจ้าเล่นเกมสายด่วนกับอย.หนึ่งห้าห้าหกเนาะดูดวงพ่วงความฮู้นี่แล้วก็ฮู้จักกับอย.นี่คือสุดยอดแล้วเจ้าสายด่วนของเฮาเนาะ มาถึงเรื่องนี้สุดยอดหลายทันล้นขนาดเลยเจ้ามีเคล็ดลับอยู่สี่เคล็ดลับเวลาเราจะอ่านฉลากโภชนาการภายที่ชมไลฟ์กันอยู่ประเดี๋ยวนี้ก็จะหันภาพอินโฟกราฟิกขึ้นเฮ้อส่วนภายที่มันเป็นมายังบ่เจ้าใจอินโฟกราฟิก <laughs> บ่ต้องสะดุ้งสะเด็นกันไปเจ้าจุ้งกำลังจะบอกคุณผู้ฟังประเดี๋ยวนี้ ฉลาดซื้อฉลาดกินเพื่อสุขภาพที่ดีอันดับที่หนึ่งคือกวดสอบพลังงานกันก่อนเจ้าอาหารว่างของกินเล่นนะเจ้าพลังงานบ่ควรจะเกินหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคนะเจ้าอาหารมื้อหลักอยู่ในช่วงสี่ร้อยถึงหกร้อยกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคแล้วมันเป็นยังเฮืออืม ตั้งหลังซองบรรจุภัณฑ์นะเจ้าจะบอกว่าถ้าเรากินในปริมาณแต่เอะเราจะได้แคลอรี่เท่าใดแล้วเวลาเรากินเข้าไปนักน้อยมอกใดถ้าเวลาเราซื้อของมา มันจะให้พลังงานเฮามากใดนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเฮากินเข้าไปเฮาเอาเฮามีพลังงานเข้าไปในร่างกายเฮานักแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปใจพลังงานหั่นคือแค่ยี่การนั่งนอนอยากจะแสดงว่าแคลอรี่เขาจะเกินพอเกินมันจะกลายเป็นไขมันขี้ปูมือยืดยืงไอ้น่ะหรือว่าเป็นไขมันที่พอกตับเข้าไปอันนี้อันตรายเพราะฉะนั้นการอ่านค่าแคลอรี่นี่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆแล้วนะเจ้าในการที่จะพิจารณาของคบเกิมกินที่เราจะกินเข้าไปเนาะกดสอบน้ำตาลอันนี้สำคัญเลยเจ้าควรที่จะกินน้ำตาลบ่เกินยี่สิบสี่กรัมต่อวันหรือว่าประมาณหกช้อนชาต่อวันบรินี้เปิ้นรณรงค์ว่าเฮ้ยกินหวานน้อยๆเพราะถ้าหวานปกตินะเจ้าโอ้ปะท้อไอที่เปิ้นปั๊มไอ้เนาะอ่าเปิ้นฮ้องว่าอย่างอ่ะเดี๋ยวก่อนมันมันมันคือที่เวลาเฮาชงชงอ่ะเจ้าบ่ใช่น้ำตาลใส่เป็นจ้อนเป็นจ้อนอันนี้เฮานับได้นะหกช้อนชาต่อวันแต่ที่มันเป็นน้ำเชื่อมหรืออย่างต่างๆที่เปิ้นกดปั๊มอย่างอี้เวลาชงเครื่องดื่มเฮาอันนั้นน่ะนักเลยนะเจ้าอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็แม่กอยยังกอยพอให้ดีมาถึงตรวจสอบไขมันเจ้าควรได้รับไขมันบ่เกินหกสิบห้ากรัมต่อวันถ้าต้องการพลังงานวันละ สองพัน กิโลแคลอรี่ตรวจสอบกันตัวว่าวันนี้เรากินมันเออเออยึงไปกี่อย่างแล้วนะเจ้าและมันมีส่วนผสมอยู่ในอาหารหั่นนักเลยอ่าจะยี่อย่างใดเพื่อที่จะให้เราได้แคลอรี่ในปริมาณที่ร่างกายต้องการก็ปอละนะอย่างที่สี่ก็คือตรวจสอบโซเดียมโซเดียมบ่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันหรือว่าเกลือเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนชาต่อวันโหถ้ากินเกลือหนึ่งช้อนชาต่อวันบ่เฉพาะก็เกลือเจ้ามันยังจะมีเครื่องปรุงอื่นๆเนาะน้ำปลาซอสฮะกะปิอะอย่างก็ว่ากันไปมันเอ่อโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแหมหนึ่งอย่างแหมหนึ่งเครื่องปรุงที่พอเข้าไปสู่ในร่างกายแล้วมันจะสนั่นปันปื้นเลยนะเจ้าอ่ะขอบคุณข้อมูลดีๆเป็นสี่เคล็ดลับอ่านฉลากโภชนาการว่าพลังงานเต้าใดน้ำตาลเต้าใดนะเจ้าอ่ากวดสอบไขมันเต้าใดกวดสอบโซเดียมเต้าใดสี่อันปัญญางเหล่านี้คือหวานมันเค็มอะถ้าเข้าไปในร่างกายเฮานักเนี่ยเฮาก็จะบาสบายเข้ามาได้แล้วก็เป็นสปะโรคเนาะขอบคุณข้อมูลจากนะเจ้าสสสกันเลยเนอะเป็นแอปพลิเคชันที่ดีนะเจ้า Food Choice เนาะ เป็นเครื่องมือในการให้ความรู้ทางโภชนาการเมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code แล้วต่างๆมันก็จะมีข้อมูลบอกกล่าวกันมาเดี๋ยวนี้เราจะต้องตยให้ตันสำหรับการซ่อหาเรื่องราวดีๆจะอีนะเจ้าโฮซัดมาหลอบๆคุณผู้ฟังแน่นอนกินหวานกินเค็มกินมันนักๆนะเจ้าจากการที่จงได้สัมภาษณ์คุณหมอซึ่งกำลังจะมีคลิปเสียงต่อเนื่องต่อไปเนี่ยนะจ๊ะลองไปถามหมอพอเราว่าถ้ากินหวานกินเค็มกินมันนักน้ำจะเป็นอะไรอย่างก็ผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องของเอ่อโรคเปิ้นฮ้องว่าโรคหลอดเลือดสมองละนะจ๊ะแต่ว่าจุงเคยเล่าในรายการแจ็คเล่าในเมินมาแล้วแต่วันนี้จะมาย้ำกันแหมยกแหมรอบนึงว่าเป็นอย่างไรเนาะวันนี้ได้รับเกียรติพิเศษเลยเจ้าจากอาจารย์นายแพทย์ชุติเทพทีฆพุทธเป็นอาจารย์ประจำหน่วยประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สามคำถามที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเจ้าในๆก็ในๆละเฮาไปปากันกับคุณหมอกันก่อนแล้วเจ้าคุณผู้ฟังค่อนข้างน่ากลัวนะโรคนี้เนาะและเอ่อสามคำถามที่จุ้งจะถามนะเจ้าวันนี้น่าสนใจเลยอันเฮาไปตั้งเก๊ากันเลยบออ่า คุณหมอสวัสดีค่ะ เราจะใช้ภาษาไทยตัวแล้วก็ภาษากำเมืองตัวเนาะแต่ว่าเพื่อที่เราจะเอาคลิปเนี้ยให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันในหลากหลายนะเจ้าหลากหลายเพศหลากหลายวัย ก็เลยขออนุญาตคุณหมอก็จะตอบภาษาไทยกลางกันมาเนอะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตถามคำถามแรกนะคะอีเนอะคุณผู้ฟังเจ้าเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวแล้วก็อู้จากันถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองคืออะไรอย่างเจ้าคุณผู้ฟัง
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่จุ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เหมือนที่พี่จุ้งได้แนะนำไปผมอาจารย์นายแพทย์ชุติเทพทีฆพุทธนะครับ ก็อยู่ที่มช.ครับ คณะแพทย์มช.โรงพยาบาลสวนดอกที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับ โรคหลอดเลือดสมองจริงๆแล้วเนี่ยครับ จริงๆเราคุ้นเคยคุ้นเคยกับคำคำนี้อยู่แล้วครับพี่จุ้ง แต่ว่าจริงๆบางทีเราอาจจะรู้จักในคำอื่นๆอย่างเช่นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต หรือว่าอย่างหลังเนี่ยเรารู้จักในเรื่องของโรคสโตรกเนี่ยครับผมก็จะมีโรคประมาณนี้ใช่ก็บางทีเราอาจจะใช้คำว่าสโตรกเป็นสโตรกสโตรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรารู้จักโรคนี้มากขึ้น แต่ถ้าเราถามผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะรู้จักว่าเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต จริงๆแล้วทั้งหมดทั้ง สี่ห้า คำเนี่ยเป็นโรคเดียวกันหมดเลยครับ
ฮันก็ คุณหมอบอกว่าถ้าเราอู้ถึงโรคหลอดเลือดสมองนี่นะบ่มีไผตันหูคิงหูหาสักกำมาไอ้เนาะแต่ถ้าอู้บอกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าสโตรกอย่างเงี้ยฮู้เรื่องเลยทันทีเจ้าเออเป็นเรื่องดีๆขนาดเลยเนาะอันคุณหมอหน้าฮักเนี่ยอันอู้จ๋ากันหลังไมค์เนาะคุณผู้ฟังทีนี้มาถึงแหมนึ่งคำถามกันดีกว่าเจ้าเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจโอ้อย่างเราจะต้องฮู้อย่างเราจะต้องข้องเกี่ยวตัวอ่ะโอ้เฮานี่บ่เป็นเด็ดขาดเจื้อจัดบ่มีจะเป็นอ่ะ แต่ณปัจจุบันการใช้ชีวิตของเราแตกต่างกันไปเนาะคุณหมอคะสถานการณ์ปัจจุบันของโรคหลอดเลือดสมองเป็นอย่างไร
จริงๆต้องบอกว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเป็นโรคที่เจอได้บ่อยมากๆ เจอได้บ่อยมากๆเลย เราบอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่มีอัตราการตายเนี่ยสูงเนี่ยเป็นอันดับที่สองรองจากโรคหลอดเลือดหัวใจเนาะคือเรื่องหัวใจขาดเลือดนี่เป็นอันดับหนึ่งในสถานการณ์ในโลกใบนี้นะครับ แต่ว่าโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกเนี่ยเป็นโรคอันดับสองเลยรองลงมาตามที่เขาสำรวจกันเนาะ ถ้าถ้านึกภาพไม่ออกครับพี่จูนึกภาพง่ายๆว่าในทุกๆหกนาทีนะครับ ก็จะมีคนที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองหนึ่งคน เยอะมากอันนี้ทั่วโลกนะ
โอ้โห
คือทุกหกนาทีคือนับไปเลยนับนับไป ก็คือแสดงว่าชั่วโมงหนึ่งอะโอ้โหเป็นเป็นประมาณสิบคน เยอะเนาะ ถ้าถ้าดูสถานการณ์แบบนี้คือเยอะมาก
มากมาก
อันนี้คือสถานการณ์ทั่วโลกเนาะ เอาประเทศไทยดีกว่า เอาประเทศไทยง่ายๆ ประเทศไทยเนี่ยในหนึ่งปีครับ จะมีผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองใหม่ หรือว่าสโตรกใหม่นะ เอาแบบนิวเลยเนาะ
ค่ะ
ประมาณ ห้าหมื่น รายครับ เยอะเนาะ
ว้าย
ห้าหมื่น ราย อันนี้ของใหม่นะ แปลว่าถ้ามีของเดิมๆเนี่ย คือถ้าเราดูรวมๆแล้วเนี่ย ประมาณเกือบล้านคนนะครับ ถ้าดูจำนวนทั้งหมดแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าเป็นห่วงพอสมควรเลยครับผม ในเรื่องของสโตรกครับผม
นั่นเตอะคุณหมอบอกว่าโอ้ปะนักเลยเจ้าปะนักเลยแล้วปะเจือตัวและที่สำคัญก็คือมีอัตราการตายต้องบอกว่าเป็นอันดับสองลำดับต้นๆก็จะเป็นเอ่อโรคมะเร็งมันก็จะเออนะเนาะค่อนข้างน่ากลัวและโรคนี้ก็แบบต่อเนื่องกันมาเนาะเพราะฉะนั้นน่ากลัวกันเลยอ่ะเมื่อเฮาแบบเอ่อตระหนักฮู้แล้วจะว่าเฮาจะมีสิทธิ์เป็นก่อหรือสถานการณ์มันเป็นอย่างไรโรคโรคนี้มันเป็นอย่างไรโหแล้วสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของโรคเรามันเป็นอย่างไรเจ้าคำถามนี้ถามคุณหมอเลยเจ้าคุณผู้ฟังว่าสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงของโรคเป็นอย่างไรคะคุณหมอคะ
สำหรับปัจจัยเสี่ยงนะครับเนาะมันมีสองส่วนครับเวลาเราจะคุยถึงโรคของโรคสโตรกเนี่ยนะครับขออนุญาตใช้คำง่ายๆเป็นสโตรกแล้วกันนะครับผมมันสั้นครับก็มันมีสองส่วนใหญ่ๆก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าปัจจัยที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้คือเปลี่ยนไม่ได้เนาะอีกปัจจัยหนึ่งเราเรียกว่าปัจจัยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้เรามาดูสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเราจะพูดแบบสั้นๆแล้วก็จะจบไปเพราะเราทำอะไรกับมันไม่ได้เนาะปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คือที่เรารู้กันก็คือใหญ่ๆสำคัญเนี่ยก็มีประมาณสักสองอย่างครับก็คือหนึ่งคือพันธุกรรมคือถ้าบ้านเราเนี่ยมีแนวโน้มมีคุณพ่อคุณแม่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองอยู่แล้วหรือมีคุณลุงคุณป้าป่วยเป็นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปได้อยู่แล้วเนี่ยครับอันที่อันที่หนึ่งเป็นพันธุกรรมอันนี้คงเปลี่ยนไม่ได้นะเป็นเรื่องของครอบครัวอีกอันนึงก็คือเรื่องอายุครับแล้วเพราะว่าอายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยได้มากขึ้นครับพี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจใดว่าทำไมโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกเนี่ยยิ่งอายุมากๆเนี่ยคนแก่ๆเนี่ยถึงเป็นโรคนี้มากขึ้นครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่สิ่งที่เราอยากจะโฟกัสที่อยากจะให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยรู้เนาะแล้วก็อยากจะชี้แจงเนี่ยก็คือว่ามันสามารถมีปัจจัยอีกส่วนหนึ่งอีกประมาณ
ได้ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งนึงเลยเนี่ยที่มันเกิดจากปัจจัยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าเราป้องกันดีๆเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเนี่ยก็จะลดลงครับไอ้ปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงได้มีอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือสำคัญสุดเลยเรื่องของโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคเอ่อเขาเรียกว่าสหายนะมาเป็นแพ็กเกจเป็นโรคแพ็กเกจคนสูงอายุก็คือความดันเบาหวานไขมันอันเนี้ยสามโรคเนี่ยครับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากๆที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองเนาะถ้าเราคุมได้สมมติเราเป็นเนี่ยแล้วเราคุมได้อยู่ในระดับที่เหมาะสมคุณหมอบอกว่าน้ำตาลดีไขมันดีเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองก็จะลดลงอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราคุมโรคประจำตัวพวกนี้ได้ดีหรือว่าพยายามไม่ให้มันเป็นเนี่ยก็จะดีที่สุดละอันที่สองคือเรื่องการออกกำลังกายอันนี้อาจจะมองหลายคนอาจจะมองข้ามว่าออกกำลังกายแล้วไงอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยทำให้หลอดเลือดนะครับมีความยืดหยุ่นตัวได้ดีขึ้นแล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดการ เกิดการอุดตันของหลอดเลือดนะทำให้เกิดหลอดเลือดสมองได้มันก็จะมีข้อดีของมันอยู่ อันที่สามก็คือเรื่องของการ เอ่อสูบบุหรี่กับการดื่มสุรา ข้อสามกับข้อสี่เนี่ยอันนี้คือสำคัญเนาะสูบบุหรี่กับดื่มสุราอันนี้หมอว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วมันไม่ดีครับ เพียงแต่ว่ามันปรับเปลี่ยนยากแต่ว่าอยากจะบอกจริงๆว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยเราพบว่าถ้ายิ่งสูบบุหรี่มากเนี่ยครับ มีโอกาสที่จะเป็นโรคสโตรกเนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะมากกว่าคนทั่วไปประมาณสิบเท่าเนาะเยอะมากนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลดบุหรี่ได้เนี่ยก็จะลดโอกาสการเกิดสโตรกลงเนาะและอันสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการรับประทานอาหาร อันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันถ้าเรารับประทานอาหารที่สุกสะอาดแล้วก็ครบห้าหมู่อะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ ลดโอกาสการเกิดสโตรกมากขึ้นเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ยปัจจัยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้มันทำได้ง่ายๆเลยครับอันที่หนึ่งก็คือควบคุมโรคประจำตัวให้ดีนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของเอ่อการเอ่อออกกำลังกายอันที่สามคืองดเรื่องของสูเอ่อสูบบุหรี่เนาะอันที่สี่คือการดื่มสุราเนี่ยก็ต้องพยายามลดละเลิกอันสุดท้ายคือเรื่องของการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยครับก็คือจะมีประมาณห้าอย่างเนี่ยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับผม
ขอบพระคุณคุณหมอนักๆเจ้าไว้งามๆต้องบอกว่ายังบอกหมดนะคุณผู้ฟังติดหน้ามีแหมสามคำถามโรคเนี้ยเป็นโรคที่แบบต้องบอกว่าอย่างที่คุณหมอบอกอัตราการตายสูงเป็นอันดับที่สองของคนในประเทศของเราเลยเนาะแน่นอนเจ้าสรุปว่ามันมีสองอย่างของสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของโรคก็คือหนึ่งพฤติกรรมนะเจ้าเออถ้าเจือจัดเป็นก็ต้องระวังตัวนักๆอย่างที่สองก็คือบ่ได้เป็นปู่ย่าตาอุ้ยบ่ได้เป็นเจ้าแต่ว่าเมื่ออายุเพิ่มนักขึ้นเนาะการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปก็เลยเอ่อจะต้อง พอว่าเฮามีโรคประจำตัวอะหยังเฮาออกกำลังกายก่อนะเจ้าเฮาสูบบุหรี่เฮากินเหล้าก่อแล้วเฮาการกินอาหารเป็นอย่างไรคุณหมอตอบให้แล้วเรียบร้อยแต่จุ้งกำลังจะบอกว่าบ่เสี่ยงเพียงเต้าอี้เตื้อนะเจ้าคุณผู้ฟังบ่เสี่ยงเพียงเต้าอี้เตื้อ ยังคงมีต่อแหมติดหน้าแหมที่ค่อนข้างน่าสนใจเนอเจ้าฝากกันเอาไว้ตัวเนาะเอาละต้องขอบพระคุณเจ้าสำหรับอาจารย์นายแพทย์ชุติเทพทีฆพุทธเจ้าอาจารย์ประจำหน่วยประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ติดหน้าอาจารย์หมอจะมาบอกแหมสามเรื่องราวเกี่ยวกับการพอกอยตัวเก่าเนอะเอาแล้วคุณผู้ฟังทีนี้ขจายตอบมากันนักๆขจายตอบมากันรัวๆเลยนะเจ้าจุ้งขอถามว่าที่จบไปแมปแมปนี่เลยเนาะคือคุณผู้ฟังเนี่ยบอกสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของโรคติ๊กพอได้ฟังแล้วปั๊บโอ้อันนี้มันคือสาเหตุเลยแล้วเราก็จะมีความเสี่ยงนะเจ้าที่จะเกิดโรคนี้ตอบกันเข้ามานักๆเลยนะเจ้าสนับสนุนของรางวัลโดย โตโยต้า เจ้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณในขณะที่ตอบคำถามกันเข้ามานี้นะเจ้าจุ้งก็ต้องขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนหลักกันก่อนเลยเนาะโตโยต้าเชียงใหม่เจ้าช่วงนี้กับโปรโมชั่นแม่ดีต่ออกดีต่อใจดีต่อกระเป๋าสตางค์เจ้าเปิ้นบอกว่าโตโยต้าให้ใจโปรส่งท้ายปีดีจูใจเช็คจะเต็มหกสิบรายการเจ้าและแน่นอนลด เอ่อกาเคมีในการที่จะพอกอยรถของเฮาบอกว่าจะเป็น เอ่อการขายถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรทั่วไปอันนี้ลดสูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะเจ้าย่างซื้อสามแถมหนึ่งคุณผู้ฟังหรือว่าฮับส่วนลด หนึ่งพัน บาทเนาะแล้วก็ยังจะมีส่วนลดพร้อมเทิร์นสูงสุดหกร้อยห้าสิบบาทต่อแกนคืออะหยังแบตเตอรี่เจ้าอ้าวเอารถไปเช็คให้เรียบร้อยเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะเดินทางในช่วงส่งท้ายปลายปีจะอีโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบพระคุณนักๆเลยเนอะเจ้าคุณผู้ฟังนะโหตอบมานักแต่นักว่าสุดยอดปกติขออนุญาตยกนิ้วกันเลยเจ้าสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของโรคสโตรกหรือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้เป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านี้มันคืออะหยังพ่องนะและเดี๋ยวติดหน้านะเจ้าจะมีมาบอกว่าสัญญาณเตือนมันคืออะหยังแล้วเราจะป้องกันโรคนี้จะได้แล้วคุณหมออยากจะให้ฝากอะหยังถึงทุกท่านติดตามรายการใจไทยเล่ากู้วันศุกร์นะเจ้าหลังเคารพธงชาติจะอีเนาะเมื่อแลงเนอะกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่หม่อนงั้นสันเล่าอู้จ๋ากันกับครอบครัวเรื่องราวสุขภาพดีๆเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้คุณผู้ฟังบอกว่าจะในช่วงวัยใดนะเจ้าจะได้ช่วยกันพอช่วยกันกอยสุขภาพของแต่ละช่วงวัยให้ดีที่สุดกันเลยเนาะเอาเป็นว่าเวลาเสี่ยงลาวเจ้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณผู้สนับสนุนโครงการโฆษณาสีขาวพระเจ้าเชียงใหม่วันนี้เสื้อไม่ไหนมาโห <laughs> ขอบคุณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่กันตัวเจ้าพลาดมาได้เลยสามสิบสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณในจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่สองสถานีนะเจ้าในพื้นที่จังหวัดละปูนแล้วก็ที่ร่วมลิงก์กันแหมปะเลิปปะเตอนักหนาปะป้านแล้วคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการกันอยู่นะเจ้าวันศุกร์หน้าเป็นวันศุกร์แรกของเดือนพฤศจิกายนยังบ่ลอยกระทงเตื้อเจ้ายังบ่ยี่เป่งเตื้อแต่ไกลละเนี่ยเนาะเก็บเนื้อเก็บตัวกันให้ดีเนอะเจ้าทุกท่านวันนี้ พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลเจ้าจงจาปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานป่ารายการร่ำลากันไปก่อนสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้าง ยกสรรพคุณมาเป็นแรงจูงใจ ช่วยลดความอ้วนอาการปวดเข่าให้เร็วไว เปลี่ยนคนผิวคล้ำให้กลายเป็นผิวขาวใส ยาวิเศษกว่าใคร จะบอกว่าไม่มีจริง ยิ่งส่วนผสมสารสเตียรอยด์ใช้บ่อยๆมันก็ไม่ดี มีอันตรายจนถึงชีวิต เพราะว่ามันสะสมในร่างกาย ถ้าหลงเชื่อคำโฆษณา มันอาจนำพาทำให้เราถึงตาย ก่อนจะซื้อ ก่อนจะ
ใจใครเล่า